โอ้โหเช้านี้ บรรยากาศดีๆฮะนะ พามาชม สวนเหมือนเช่นเคยนะจิบกาแฟชมสวน วันนี้พามาดู ต้นทานตะวันนะ ก่อนที่เราจะเห็นเป็นดอกสวยๆเนี่ย เนี่ย ต้นเขาเป็นแบบนี้ นะ สีเขียวสวยงามเลยใบใหญ่มาก
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดียามเช้าครับ สดชื่นยามเช้ากับน้าเล็กกับมุมกาแฟที่ ถือว่าอยู่กับธรรมชาตินะ อยู่กับบรรยากาศที่แบบว่า ดูแล้วมันสบายหูสบายตา ชื่นใจจริงๆนะ เช้านี้ พามาชมสวน ที่หลังแฟลตหกของเราฮะเป็นสวนที่ เทพมิตรปลูกต้นไม้ไว้สวยๆเตรียมออกดอกให้ชมแล้วนะ นี่คือต้นทานตะวันนะ นี่แหละ มุมของ แฟลตหกถือว่าเป็นมุมที่ น่าชื่นชมมากๆนะหลายคนก็ แวะมาเซลฟี่แวะมาถ่ายรูปแวะมา เก็บบรรยากาศนะ ก็เป็น ความสุขของหลายๆคนนะ ที่สำคัญคือผู้ให้นะอย่างเทพมิตรเนี่ย เป็นผู้สร้างผู้ให้ ที่สุดยอดมากๆเลย นะ เขาก็จะพยายามที่จะไปหาดอกไม้สวยๆ แปลกๆนะ โชว์ความโดดเด่นของแฟลตหกเราเนี่ยนะ นี่มันเป็นความสุขที่มันขับออกมาจากใจจริงๆนะไม่ใช่ว่า ทำเพื่อหวังได้ หน้าได้ความชื่นชมอะไรแต่เขาทำออกมาจากความสุขจากใจจริงๆ เพราะถ้าคนที่ ทำแล้วหวังผลนะ ก็คงหยุดไปนานแล้วแหละนะเพราะว่าตั้งแต่ทำมา <laughs> เขาไม่ได้เห็นแกได้อะไรนะได้อะไรจากใครนะ นะ ก็ได้รับแค่คำชื่นชมธรรมดาแต่ สิ่งที่ได้จริงๆของเทพมิตรก็คือ เขาเป็นคนที่มีความสุขมีจิตใจดีงามนะ เป็นคนที่ มองและ เห็นแต่ความสุขในตัวของเขาว่างั้นเถอะ สุขภาพกายดีสุขภาพใจดี ร่างกายก็แข็งแรงจิตใจก็ดี นี่แหละ การที่เขาทำในสิ่งที่แบบว่า เป็นผู้ให้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะ มันก็ส่งผลถึงตัวเขาเองนะไม่ได้ว่า ให้แต่คนอื่นอย่างเดียวคนอื่นก็ได้นะ อย่างแฟลตหกเนี่ย เราก็ได้รับการชื่นชมตลอดว่าโอ้โหเป็นแฟลตที่ สวยงาม พี่น้องชาวแฟลตหกก็ จิตใจก็ดีงามด้วยนะ เด็กๆหรือว่าครอบครัวที่อยู่ที่นี่นะ ก็จะพากันมานั่งมาชื่นมาชมนะมาชมดอกไม้ มีความสุข อันนี้อีกไม่กี่วันนะอีกประมาณสัก สัปดาห์หรือสองสัปดาห์เราก็จะเห็นดอกทานตะวัน แล้วก็จะบานสะพรั่งกันโอ้โหเป็นสวนสวยๆเลย เทพมิตรปลูก น้าเล็กสร้างภาพ สร้างภาพสร้างเรื่องสร้างราวให้ แต่เราสร้างเรื่องในสิ่งที่ดีนะเราไม่ได้ไปหาเรื่องใคร นะ พยายามที่จะสร้างสรรค์ออกมาให้มัน แบบว่า ให้ทุกคน ได้ชื่นได้ชมได้เห็นนะ หลายคนก็อิจฉานะเล็กนะตื่นเช้ามามีมุมกาแฟสวยๆในธรรมชาตินะ มีดอกไม้สวยๆให้ชื่นชม นี่ มองไปทางไหนก็มีแต่ความสวยงามมีแต่ดอกไม้ น้าเล็กก็ไม่ได้ช่วยปลูกหรอกให้กำลังใจ และก็พยายามหาพันไม้ที่มันแปลกๆสวยๆเอามาให้คนที่เขามีความรู้ความชำนาญนะ หรือว่าเป็นคนที่ขยันปลูก เอามาปลูกกัน เนี่ย ดอกไม้ต่างๆที่เราหามาเนี่ย ก็เอามาให้เทพมิตรเป็นคนปลูก ดอกเทียนใหม่ๆเราก็ไม่มีนะเล็กก็ กลับบ้านไปเจอดอกเทียนก็หอบกลับมาเอาเมล็ดมาให้เทพมิตรปลูก ดอก ดาวกระจายก็หามานะ เนี่ยอย่าง พุทธรักษา นะเล็กก็ ไปเอามาให้เทพมิตรปลูก แล้วเทพมิตรก็ไปหามาเพิ่มเพราะว่ามันสวยนะฮะ เนี่ย คือเราก็ช่วยกันนะมีน้องในแฟลตอย่าง น้องอ้อหรือว่าหัวหน้าอ้อก็ ไปเอา ดอก ดาวกระจายสีเหลืองดอกซ้อนจากทานโตไม่ใช่ใกล้ๆนะ นะ นาเล็กก็มีแฟนคลับส่ง ดาวกระจายสีเหลืองมาให้เหมือนกันก็มาให้เทพมิตรปลูก นะมันก็มีได้มีหลากหลายมี ธรรมชาติที่สวยงาม มองเห็นมีแต่ ความสวยงามทั้งนั้นเลยนะ ทั้งไม้มงคลต่างๆนะ ตระกูลหมากผู้หมากเมียตระกูลเศรษฐีวินสันนะ หรือว่าสาวน้อยปะแป้งนะ เนี่ย ดอกสเลเต วาสนานะ โอ้ ถึงเวลาออกดอกหอมกลุ่นกันไปทั่ว นี่แหละความสุขของพวกเราก็จะเป็นแบบนี้ฮะ อยู่ในสังคม เมืองใหญ่นะ ถือในแฟลตนี่ก็ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ นะเพราะมีถึง ห้าสิบหกสิบ ครอบครัว นะ ถ้าเราอยู่ด้วยกันแบบนี้ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เรารู้จักกันหมดนะ คนมาใหม่ก็เริ่มทำความรู้จักกันนะคนที่อยู่เก่าก็ ทำความรู้จักกันไว้ เนี่ย ถือว่า เป็นสังคมที่ดีน่าอยู่ พี่น้องชาวแฟลตเราก็น่ารักนะ ใครมาทำอะไร ปกเป๊กปกเป๊กอ่าเราก็เตือนกันเราก็เออก็ขอโทษขอโพยกันบางที การทำอะไรบางทีมันก็ไม่รู้นะบางคนไม่เคยอยู่ในครอบครัวใหญ่แบบนี้ มาก็ปกเป๊กปกเป๊กตำโน่นตำนี่อ่าก็แนะนำกันว่าเออ เวลาตำ น้ำพริกตำส้มตำอะไรก็ หาอะไรมารองก้นครกหน่อยนะจะได้เสียงไม่กระทบกระเทือนชาวบ้านเขานะ เราก็เตือนกันน่ารักน่ารักนะก็คนที่ทำผิดก็ขอโทษขอโพยกันเนี่ย บรรยากาศของแฟลตหกเราเนี่ยมันสุดยอดฮะ การมี ผู้นำที่ดีการมีทีมงานที่ดีการมี ลูกบ้านที่ดีนะมันก็ส่งผลให้แฟลตของเราเนี่ยน่าอยู่ นะ สำหรับเช้านี้น้าเล็กก็พามาจิบกาแฟ ยามเช้า ชมสวนนะ ว่าทานตะวันนะตอนนี้ยังเป็นใบเขียวๆอยู่ อีกไม่นานจะเห็นดอกสีเหลืองสวยสะพรั่งเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ